สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายพี่น้องผ่านทางช่อง YouTube และก็ทางแฟนเพจ
รถแห่กระบะนะครับ ถอยออกมาเลยนะครับ
Facebook นะครับบองดาบิดี้ทุกคนทุกท่านนะครับผม อ่ะ
รถแห่กระบะนะครับถอย
ผ่านไปครับผมกับ
มาตรงกลางซีเมนต์เลยนะครับ
การชูดเอารอบแรกครับผมนะ ก็บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับเราอยู่ที่งานรากหญ้าเฮฮาปาร์ตี้ครั้งที่ 4 ครับรวมพลคนเครื่องเสียงคนรักเครื่องเสียงนะครับ อยู่ที่บ้าน เขาชันโลงครับพี่น้องครับนะ
เสียแซมก็ หนอจำไม่ใช่นะว่าเนาะ
ก็จะมีของใครมาบ้างเดี๋ยว
กุญแจก็ เองก็วางมาตั้งมาได้ครับกุญแจอยู่
เอ้า มากับเขาด้วย สวัสดีครับ ได้ไปกี่ร้อยคลิปแล้วครับ
ไปกินข้าวพี่กินข้าว
อันนี้ก็ยังไม่ได้คลิปกับเขาเลยเพราะมัวแต่ช่วยเป็นพิธีกรให้เขานะครับผมนะ
อะไร มันเหลือเสื้อเลยเยอะท่านอยากได้เสื้อนะครับลงทะเบียน 300 นะครับ
วันนี้ก็ทีมงานเครื่องเสียงก็มาเยอะพอสมควรครับผมแล้วก็จะมีหนังกลางแปลงครับผม
ลุ้น จับ
จาก Star Group นะครับซีนีมานะครับจากอำเภอประโคนชัยมา
ของ รางวัลในงานนะครับ
ทำการฉายคืนนี้นะครับด้วยนะครับนี่
ลงได้ใช่ไหม จะลงไหมน้องจะลงให้
อันนี้ก็จะเป็นของ
โอเคพี่รัก
จานแจ็คซาวครับจากโนนสุวรรณสวัสดีครับผมวันนี้มาในตู้ของ
PN ครับ
PN Power ใช้อะไรบ้าง
ครับ9,200 Pro กับ Audio Joker S408
เสื้อเหลือกี่ตัว
อ๋อทาร์ขับบิด
ครับผม
ออดิโอขับกลางแหลม
กลางแหลมครับ
กี่ทาง
สองทางครับ
สองทาง ของแจ็คซาวจากโนนสุวรรณครับอาจารย์ทีมงาน ของใครคนนี้ ไหนเจ้าของ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เสื้อเหลือ 13 ตัว
ทีมงานโชคซาว อยู่ที่ไหน
อยู่นางรองครับผม
นะครับ
นางรอง
ครับ
ครับมีใช้อะไรบ้างวันนี้
มิกใช้ของมายามาฮ่าครับ ครับ แล้วก็
power
คอสใช้พานานี่ครับ
ครับผม
แล้วก็ power ใช้
เสื้อ 13ตัวนะครับยังเหลืออยู่นะครับท่านใด
PDK ครับ
กี่ทางวันนี้
ที่จะลงทะเบียนนะครับ
เล่นสามทางครับ
สามทาง
ครับ
ก็นำเงินทุก
ตู้เป็นของอะไร
ตู้ของ CH70 ครับ
บาททุกสตางค์นะครับ นำเข้าวัดขาชันโลงทั้งหมด
เสียง
น้องใหม่ครับ
เลยนะครับ
น้องใหม่ครับผมนี่ครับฝากไปด้วยนะครับทีมงานโชคซาวแล้วก็มานี่ก็จะเป็น
ครับ ครับ
อ๋อ
ของ
รถแห่นะครับที่จอดอยู่ข้างนอกนะครับขับมาข้างในเลยนะ
FA หรือของอาจารย์สายันนะครับสายัน Audio System นะครับ
ครับ รถกระบะนะครับถอยให้ผมหน่อยนะครับ
ตัวแทนจำหน่ายของ FA นะครับ
มันจะเอารถแห่มาเล่นก่อนนะครับ
นี่ฮะ แกก็จะมาตู้สูตรอะไรของแกสวัสดีครับผมโอ้อยู่นู่นนู่นเจ้าของ นู่นฮะ เดี๋ยวพาไปชมฝั่งนู้นก่อน
ลงทะเบียนด้วยนะ
อาจจะไม่มีคลิปเสียงให้ฟังสักเท่าไหร่ก็ต้องกราบขออภัยนะครับเพราะ ผมกลัวไอ้มันจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ซะมากกว่าครับพี่น้องครับผม
ลง
มาวันนี้สูตรอะไรอาจารย์
ฮะ
วันนี้มาสูตรอะไร
อันนี้ SD ครับ
SD
SD 181
181
แต่ว่าดอก BT ไว้4
ทำไมใส่ดองเงี้ย
อ๋ออยากคือต่อให้ครับ
ต่อให้
ครับผม
ต่อยังไง
มันดังแรงเกินก็ต้องเอาตูดออก
<laughs>
สายดากมักดาก
วันนี้ใช้แอมอะไร
ฮะรถแอปโปตัวเดิมครับตัวเดิมตัวเดิม
ตัวเดิมเอา
ตัวเดิมก็จะเป็น 4D
ครับผม
CD LD อันนี้ก็
LD
9D
นะครับเสื้อเหลือ
ตัวนี้ครับเบส
ขับเบส
อันนี้กลางแหลม
11 ตัวนะครับ
กลางแหลมก็ครึ่งครึ่งครับ
แล้วก็เป็น symmetric เหมือนเดิม
Symmetric เหมือนเดิมครับ ก็จะซื้ออนาล็อกมาใช้ เดี๋ยวเขาบอกว่าดังเพราะ
เย้
เสื้อตัวละสักฮะ
Symmetric
กี่ทางวันนี้
รถแห่ลงทะเบียน
อันนี้สองทาง
สองทาง
500 ครับเสื้อตัวหนึ่งนะครับ
จะมีโด network มาด้วยที่ใช้นะครับ
อ๋อ
ก็ลองฟังดูมาฟังดูได้
ครับผม นี่ฝากไว้ด้วยครับขออาจารย์สายันนะครับ อันนี้ของอาจารย์อะไรอาจารย์มิ้น
ครับผม
ตู้เสร็จยัง
ยังครับ
เมื่อไรจะเสร็จ
เพิ่งอัดสกรู
พอดีช่างติดงานอยู่
ฝากไปด้วยรถแห่ขมิ้นสีทองครับผมกำลังอัปเดตตู้ใหม่
ใช่ครับ
รอชมเร็วๆนี้
กระเตื้อแน่
กระเตื้อครับผม อันนี้เป็นของช่างเอกซาวออดิโอครับผมนะฮะ เป็น เทอร์โบ80นะครับแล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นของอุดมซาวบ้านเสม็ดนะครับ น่าจะเป็น BV ครับตู้ BV นะครับ แล้วก็จะนี้ก็
นะครับเดี๋ยว
ค่ายดังของศรีขอรภูมิครับผม NT
ผมจะให้รถ แห่ดับเครื่องปั่นสัก
Music Sound นะครับ NT Pro นะครับผมนะ
นิดนะครับเนาะเพื่อประหยัด
เทอร์โบใบเล็กครับผมนะ
น้ำมันนะครับ
อันนี้เป็นของอาจารย์อาเทคครับอาเทคมาจากมหาสารคามครับ
เดี๋ยว ท่านใดอยากถ่ายรูป กับ
ใบเล็กมากเลยตู้เบสแกนะครับ
พี่ๆนะครับ ก็
วันนี้ก็มาโชว์พลังเสียงด้วยนะครับพี่น้องครับผม
ขอเรียนเชิญนะครับพี่ๆนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นของอาจารย์ประพันธ์ครับประพันธ์จากอำเภอปราสาทนะครับ
พี่ติ้ว
เป็น
โอ้
ออเดอร์70นะครับตู้เบสนะครับ
ก็ไม่ซีหมวยบัตรเลยพี่ตี้นะครับ
อันนี้เป็นของทีมงาน
ขอเรียนเชิญนะมาถ่ายรูปให้หน่อยนะครับ
อาดิรุตนะครับอาดิรุต นี่ฮะ อาดิรุตน่าจะจากนางรองนะครับ นี่ฮะ โอ้
นะครับปิดเครื่องเสียงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เครื่องปั่น
ผมต้องเดินไปเดินมานะเอาผมแนะนำตรงนี้ก่อนนะอันนี้เป็นของ
ไปนะครับ พี่แดง
ใครนี่ตู
โอเคครับขอเพลงหนึ่งเอาพี่เสียงขอเพลงหนึ่งหลังเขาอ่ะ
้บี บี บีน่าเอ้ยเทอร์โบหรือบีวีเนี่ย ของเขาช่างน็อตครับผมอ่ะ กลางน่าจะเป็นของช่างน็อตเหมือนกันครับอเมซอนนะครับ มีแต่แจมๆเลยพี่น้องเอ้ยครับผมนะครับ สุดยอด แจมๆทั้งนั้นเลย นี่ฮะปลายโชคก็มา WS ก็มานะครับ โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวพาเดินชมขุมพลังก่อนนะครับ พื้นที่มัน ลำบากนิดนึงในการเดินครับผมนะครับ สวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ นึกว่าจะกลับแล้ว
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
อ๋ออีกรอบนึง
ผมก็จะมาแล้วหมดอ่ะ
<laughs> สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ ช่างวัดสวัสดีครับผม ครับ บรรยากาศครับผมนะ แจมๆครับแจมแจมแจม ดูสภาพครับ ฝ่ายโชคพาผมมาทำอะไรอย่างงี้
มาจับปลาครับ
เดี๋ยวมาเดินชม โอ้เราเสร็จงานนี้ใช้ MDS หมดเลย
ครับเปลี่ยนยกเซตเหมือนกันเลย
ไอ้ยะ
แท่นละ20,000ครับผมมือสอง
ไอ้ยา
ถ้าซื้อมือหนึ่งก็ติดต่อได้ครับผมมือหนึ่ง
ของช่างตู้ใช่ไหม
ครับผมติดต่อกับผมได้
ช่างตู้ MDS ครับผม
ครับ มือหนึ่งราคาโปรก็อยู่2265ครับ
โอ้ของแรงของแรง ไอ้ยะ
ราคาปกติ
น้องเขาใช้เยอะกว่าผมนะใส่สามแท่นผมยังสองเลย
ทำไมอาจารย์ใช้แค่2อ่ะ
ผมเอามาแค่นี้จะไปเอาอะไรมาอีกมากมาย
อาจารย์อยากเสียเปรียบเขาบ่
ผมเปิดข้างละดอกครับผม
เดี๋ยวชมระบบต่อครับโอ้เจ้านี้ TDK แท่นเดียวเอง ครับ TM8004 เยี่ยมเลยครับ หมูมิวสิกจากพระพลาชัยครับผม แท่นเดียวจบเลยเนาะ
ครับ
เจ้านี้ก็จะเป็นของใครเนี่ย สุดยอดครับแต่ละทีมงานนะครับผมนะ แจ่มเลย นี่ฮะ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทีมงานด้วยอร่อยไหมนี่ อร่อยอยู่เนาะ อ๋อสวัสดีอาจารย์ทัพด้วยครับผม มาไม่เคยพร้อมไม่เคยเตรียมพร้อมมากับเขานะครับ ทำไมไม่จูนมาก่อน
ทำตู้เสร็จ
หัดทำการบ้านมาก่อนนะมาออกงานนะ
ตีสอง เสร็จตีสองครับ
อะไรจะจูนยังนี่
เดี๋ยวเย็นๆก็ได้ครับรอเขาจูน
นอนนี่คืนนึง
ครับ
อ๋อพรุ่งนี้อีกรันอีกวันอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทีมงาน
โนอินเตอร์ครับ
นุอินเตอร์ครับผมนะครับ มาจากนั่งร้อง
ครับมาจาก
รอบแรกผ่านไปเนาะ
รอบแรกไม่ค่อยดีเท่าไหรครับ
warm เขาเรียกว่า warm
มีปัญหา
ก่อน warm เครื่องก่อน
นะครับ
เดี๋ยวรอบใช้ตัวนี้ครับขับเบรก
รถแห่ปรีชานะครับที่จอดอยู่ข้างสระนะครับได้ยินบลอนะครับ
เปลี่ยนเป็นของเอก เจ้าของแบรนด์ไม่ยอม
เรียนเชิญนะครับขับมาด้านในงานเลยนะครับ
อันนี้ตู้ใหม่เลยนะครับตู้ใหม่มาเลยนะครับ เทอร์โบแปรผันนะครับ
ตู้กลาง
จบรถกระบะบ่เอารถกระบะนะครับ
เอารถแห่เข้าไม่ได้ป่ะ
โอ้
ไม่ช่วยอยู่ไหนนะครับ
มา
บองดำ
ฮะ
ไม่ช่วยอยู่ไหน
สวัสดีครับพี่ณรงค์สวัสดีครับ
โยกับเอกนี่แหละ
ฮะ
โยกับเอก
สวัสดีครับ
หาไม่เจอ
เอา เอกไว้ไหนอ่ะ นี่ก็จะเป็นผีเสื้อครับผมของทีมงานพันนิรัมนะครับ ก็มีหลากหลายเจ้าครับผมนะที่มานะครับตอนนี้ทีมงานก็พักไปกินข้าวกันนะครับผม ประมาณนี้ครับพี่น้องครับผมนะ เรื่องเสียงเดี๋ยวผมมัวแต่เป็นพิธีกรครับผมก็เลยไม่ได้ ถ่ายตอนเขาเปิดนะครับอันนี้ก็เป็นของตังเมสาวโสดนะครับนี่ตังเมก็มานะครับ นี่ เอาดู อย่าปวดอย่าเวียนหัวเด้อพี่น้องครับผมนะวนไปวนมานี่แหละครับโอ้ power ของระห่ำนะครับพี่น้องครับ โอ้ เล่นของใหญ่เลยครับเจ้านี้ ก็ดูทางที่เดินนะครับต้องเดินแบบลวบๆนะครับเดินแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอันนี้ของอาจารย์ประพันธ์นะครับเป็นวันนี้มาในชุดของ JL Audio
นะครับรถแห่ปรีชา
อ๋อสวัสดีอาจารย์เอกด้วยครับผม
นะครับ ที่จอดอยู่ข้างสระได้ยินไหมเนาะครับ
สวัสดีครับผมนะ จ่าประพัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้ทำไมรอบนี้ได้
นะครับรถ
เจเล่ครับ
ดินเวก
สนับสนุนมาครับผม
นะครับ
อ๋อเฮีย
กน
สนับสนุน
9904นะครับ
แจมเลย
เลื่อนรถให้ผมหน่อยนะครับ
นี่ของอาจารย์อาเทคได้เห็นตัวจริงแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ป๋าคือ
ไปเจอ power อาจารย์ตอนที่ไปถ่ายที่สตึก
โอ้เต็มถนนเลย
เจ้าหนึ่งนะฮะในอาเทคนะครับ แท่นอะไรครับอาจารย์แท่นอะไร
3,600 อันนี้เป็นรุ่น 2,000 วัตต์นะครับ 10,900 บาท
ครับ 1,900 บาท
อันนี้เป็นรุ่น 3,600นะครับ 18,900 บาท
18,900 บาท
ครับ ตัวนี้ก็จะขับกลางแหลม 2 โอห์ม
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็ขับโหลด18 นิ้ว 21 นิ้วข้างละ 3 ดอก
โอ้
ครับ
จัดไปสุดๆเลยครับฝากไปด้วยแบรนด์อาเทคจากสารคามครับพี่น้องครับนี่อาจารย์มาเองเลย
ครับ
ตู้เป็นสูตรอะไรครับอาจารย์
เป็นตู้ผีครับDIY มาจากตู้ผีกระแทกหลังที่มันใหญ่ๆอ่ะ แล้วเขามาย่อให้มันเล็กลง
อ๋อ
อ๋อครับ
ดอก18ไหมอาจารย์
18 นิ้วครับ 18
18 นิ้วโอ้แต่ใบเล็กมากเลย แจม อาจารย์คิดได้ไง18นิ้วใบเล็กขนาดนี้ <laughs> โอ้สุดยอดครับ อ่ะ NT สวัสดีครับ นึกว่าจะไม่มา มาคือเก่า
มาครับที่แรกว่าจะไม่ได้มาหรอก
นะครับขอบคุณพี่ณรงค์นะครับ
ต้องเดินสายแล้วต้องเดินสายออกโชว์เสียงหน่อย
ใช่ครับ
มีตู้ดีอย่าไปเก็บไว้คนเดียว
ตัวแทน
ที่แรกก็จะไปอุบลด้วยแต่เขา
เครื่องเสียงสัญจรนะ
ว่ามันเต็มแล้ว
อ๋ออุบลเต็มอ่ะ
ครับ
ครับเต็มก็เลยไม่ได้ไป
จาก
ที่แรกจะไปงานนั้นด้วย
อำเภอหนองกี่นะครับ
อุบลหรือไพรบึง
ไอ
ครับผมพี่
อุบลไอเครืออำเภอเคือง
ครับ
อำเภอเคืองเขาจัดด้วยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เออยังบางดำยังไม่เห็นรู้เรื่องเขาเลย
<laughs> เขาน่าจะจัดวันที่เท่าไหร่น้องวันที่10 11มั้งเดือนกันยา
10 11
น่าจะประมาณนั้นแหละครับ
อ๋อ
เดือนกันยา
ต้องเดินสายออกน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 อกหน่อยไปให้เขาได้ฟัง
ใช่ครับที่แรกก็อยากไปด้วยแหละแต่ว่ามันเต็มแล้ว
อ่ะโอเคครับฝากไปด้วย ST
ครับผมขอบคุณครับ
ตู้เบสเทอร์โบองศา
18 Pro
18 Pro ครับใบเล็กเหมือนกันครับนี่18
ครับผม
นิ้วนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ของอุดมซาวครับนี่
ในมือกล้องคอยวะ
สวัสดีครับผมอันนี้ก็ของเซมจกูดนะครับ
อาทีมงานเครื่องเสียงแต่ละเจ้านะครับมีพิธีถ่ายรูปให้นะครับ
เดี๋ยวไปสวัสดีทักทาย เดี๋ยวไปสวัสดีทักทาย MP ก่อน
เดี๋ยวผมจะให้รถ แห่ดับเครื่องปั่นก่อนเนาะ
จ้าสวัสดีครับ
พี่นาฏเดี๋ยวผมจะให้พี่แซมปิดก่อน
จ้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาบ่อย
ครับ
มาไป
อีสานใต้
อีสานสุรินทร์มา
สงสัยจะลงเสน่ห์อีสานใต้แล้ว
<laughs>
แล้วฝั่งขอนแก่นไม่มี
ชอบชอบ
demo หรอครับ
มีครับจะเป็น ขอนแก่นจะเป็นกลุ่มเฉพาะกลุ่มครับผมมันไม่เชิงเหมือนของเราจะเป็นงานใหญ่ซะเยอะเยอะกว่า
อ๋อเขาไม่ได้จัดใหญ่
นะครับใครเห็น
ใช่เป็นแบบ meeting
แม่ลอยนะครับอีกตัวหนึ่ง
ใช่ meeting ของเราแต่ว่า
เห็นอย่างน้อง
ชอบฝั่งนี้มากฝั่งนี้จัดแล้วงานใหญ่ดีครับผม
เห็นไหมครับ
แล้ว
แม่ลอยหายนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ
ยโสธรอาจารย์ได้ไปไหม
อะไรครับ
ของพี่
ยโสธร ยโสธรยโสธร
ครับ
อุดมซาว
ยังไม่แน่ใจครับเดี๋ยวดูก่อน
อยู่ในกระเป๋าโอ้
เห็นของอาจารย์อะไรอยู่เลิงนกทาน่ะ
อยู่ในกระเป๋าพี่ อยู่ในกระเป๋าครับ
ยังไม่แน่ใจจะดูไว้อยู่แต่ว่าจะดูคิวงานก่อนว่าเป็นยังไงครับผม
อ๋อ วันนี้เอาอะไรมาบ้างครับอาจารย์
ก็วันนี้เป็นตู้ตัวใหม่ครับตู้ตัวใหม่วันนี้ตัวเป็น
ครับผม
TD 18ครับผมทอร์นาโดครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย
เป็นหน้าเปิดไหมอาจารย์
เป็นออเดอร์4ครับ
ออเดอร์4ใช่ไหม
ออเดอร์4ใช่ครับผม อันนี้ก็กลางก็เป็นกลาง1 คูณ 1เหมือนเดิมครับผม
ครับผม แสดงว่าไอตอนที่งานสนามช้างอาจารย์เป็นเทอร์โบเนาะ
สามช้างเป็นเทอร์โบ เป็นเทอร์โบ
แต่มางานนี้ก็คือ
มานี่เป็น TD 18ครับผม TD 18ครับ
TD 18 โอ้เสียงลั่นเลยพี่น้องตอนผมฟังนะครับ แอมนะครับอาจารย์
แอมก็เป็นตัวเดิมครับผมเป็น first amp จะไปดูข้างหน้าไหม
ครับผมมา เดี๋ยวให้อาจารย์พาไปดูครับผม นี่ครับ เจ้านี้จะขาประจำจาก
ขอนแก่น
อีสานจากขอนแก่นแล้วมาอีสานใต้บ่อยมากครับผม
ใช่ บ่อยมาบ่อยครับ
ยังยอมรับแกเลย
มาบ่อยมาบ่อย
อันนี้ใบเท่าไหร่ครับอาจารย์
ตัวไหนครับตัวเบสใช่ไหม
เนี่ยตัวนี้ ครับผม
ตัวเบสตัวนี้ เพิ่งเปิดตัวงานนี้งานแรกเลยตัวนี้ใบละ
ครับ
7,500 บาท
พร้อมดังเลยใช่ไหมพร้อมดังเลย
พร้อมดังครับผมสเปคลำโพงก็ 1,400 วัตต์ 1,400 วัตต์ครับผมตัวนี้ก็
ครับผม
ขนาดเล็ก
ครับ
กระทัดรัดครับผมเคลื่อนพกเคลื่อนย้ายง่ายครับตัวนี้ เคลื่อน
แล้วเสียงกลางล่ะครับ
เสียงกลางก็เป็น1 คูณ 1เหมือนเดิมครับผม
1 คูณ 1 ครับผม
1 คูณ 1 เหมือนเดิมตัวนี้เป็นใบละ
ใบเท่าไหร่ครับอาจารย์
7,900ครับผม
ใบละ 7,900 พร้อมดังเลย
9 พร้อมดังใช่ครับ
ใครที่สนใจแบรนด์นี้อยู่นะครับผม
ครับผมตัวนี้แล้วก็เป็น
มา
power ก็เป็นตัวเดิมครับผมที่ใช้ประจำก็เป็น
ครับผม
ขับโลวันนี้ใช้2แท่น
ครับ
ครับวันนี้ใช้2แท่นเพราะว่าเป็น FB9D FB9D ขับโลครับผม channel ละ2ดอก
ครับผม ครับ
แล้วก็ FX4D channel ละ2ดอกเหมือนกันเป็น4 channel ครับตัวนี้ครับ
ถ้าใครสนใจ FA ก็ติดต่อผ่านอาจารย์
ติดต่อผ่านผมได้ครับผม
เนาะเป็นตัวแทนเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ถ้าสนใจตู้ MP ก็ติดต่ออาจารย์ได้
ตัวลำโพงใช่ ใช่ครับผมให้
ทางไหนครับอาจารย์ Facebook
Facebook ก็ทางเพจก็เป็นMP Power Audio System
ครับผม
ขอนแก่นครับผมตัวนี้
เบอร์โทรแล้วครับอาจารย์
เบอร์โทร083ครับ083 287 0872
ฝากแบรนด์นี้ด้วยนะครับครับพี่น้องครับผม
ครับผม หรือ
MP
ว่าสนใจหรือว่าผ่านไปทางโซนขอนแก่นก็แวะดูที่ร้านได้เรามีชุด demo ให้ฟังที่ร้านด้วย
จัดไปครับพี่น้องครับผมมา
ครับผม
แสดงว่าเตรียมความพร้อมไว้ให้สำหรับลูกค้าอยู่แล้ว
พร้อมเตรียมพร้อมรองรับ
ไม่ว่าจะเป็นสูตรเทอร์โบหรือว่าสูตรนี้
มีครบครับมีเทอร์โบ BV เบมพาร์ทหน้าเปิดมีครบครับ
มีครบเลยใช่ไหมอาจารย์
มีครบเลยใช่ครับ 21 นิ้ว18นิ้ว12นิ้ว15นิ้วมีให้ฟังเลย
แจ่มเลย ไปรับชมรับฟังกับอาจารย์ได้ที่
อำเภอบ้านไผ่ขอนแก่น
อำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นเนาะพี่น้องครับ
ใช่ครับโรงงานอยู่ติดถนนแจ้งสนิทเลยตรงข้ามกับปั๊มปตท.ก่อนเข้าบ้านไผ่
ครับผมฝากไปด้วยครับ
ครับผม
MP ครับ ผม
Power Audio System ครับผมตัวนี้ครับ
จากขอนแก่นแกไปมาบ่อยถ้ามีอีกสไลด์จะมาอีก
มาบ่อย ถ้ามีอีกมาอีกแน่นอนครับโซนนี้สนุกมากครับโซนนี้สนุกมากครับผม
<laughs> สนุกสนุกครับผม โอเคขอบคุณอาจารย์มากครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ประมาณนี้ครับพี่น้องในงานครับส่วนตอนนี้ก็จะเป็นช่วงกลางคืนแล้วแหละเป็นหนังครับของ Star Group Cinema ครับ ก็ยังมี เครื่องเสียงให้ demo กันอีกพรุ่งนี้อีก1วันครับผม1วันเต็มเลยนะครับวันนี้วันที่ 27นะครับวันนี้วันที่27วันเสาร์27แล้วก็พรุ่งนี้อีก1วันครับผม1วันเต็มๆเลย ใครที่ไม่ได้มาวันนี้ก็เรียนเชิญครับพรุ่งนี้เรียนเชิญได้ครับผมที่ สนามบ้านเขาชันโลงครับผมตำบลตะลุมปุกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม มากันเด้อพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ